สวัสดีครับผมนะก็วันนี้นะครับก็มาอยู่ผม Ptg Gamer ทรี Daikaiser กันอีกครั้งแล้วนะ ก็สำหรับในวันนี้ครับก็จะมารีวิว Kamen rider Geats flash belt ในเอฟนะ ก็เป็น Flash Rider Geats ครับโอ้โหเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ นี่คือ Flash Rider flash belt ที่ผมตั้งตารอรอคอยมานานมากแล้วครับในที่สุดมันก็มาสักทีครับสำหรับเอ่อแฟลชเอ่อของ Rider Geats ครับก็เวอร์ชันนี้ครับก็จะเป็นเวอร์ชัน beta ครับก็อาจจะยังมีเอ่อ waist buckle ที่ยังไม่ครบผมนะ เออโอเค ก่อนอื่นเราก็ต้องกด Entry กันเลยดีกว่านะ
Desire Driver.
นี่คือหน้าตาของ Desire Driver ครับ โอเค ก่อนอื่นครับ เราก็ต้องใส่ Call ไอ ดี กันครับ นี่ครับ ใส่ Call ไอ ดี กันครับ เดี๋ยวผมขอใส่เป็น Call ไอ ดี ของ Rider Geats ก่อนเลยดีกว่านะ ก็ของไทไทคูนวัฟฟ้าอะไรเงี้ย ก็ยังไม่มี waist buckle เฉพาะตัวครับ ผมจะใส่เป็นของ Rider Geats ก่อนเลยดีกว่านะปึ๊บ โอเคครับ ต่อไปครับ แล้วก็ใส่เอ่อ waist buckle ของแมกนัมก่อนครับ นี่คือหน้าตาของเอ่อ waist buckle เอ่อแมกนัมครับ ก็จะเป็นรูปเอ่อรูป Gatling นะ แล้วก็มี detail เหมือนเอ่อลายของหมาจิ้งจอกนะครับ แล้วก็เป็น ตรงด้ามเนี่ยก็จะเป็นด้ามสีดำแล้วก็มีกดแล้วก็มีปุ่มกดสีแดงครับนะ รอบๆครับก็จะเป็นขอบขอบเป็นดำดำเหลืองครับ โอเควันนี้ครับอ่ะใส่กันดีกว่าครับนะปึ๊บ
Set.
เฮชิน
Magnum. Ready. Fight.
อ่า นี่คือเสียงแปลงร่างของมาริเดอร์กีสเอ่อแมกนัมฟอร์มนะ ต่อไปครับเป็นท่าไม่ตาย
Magnum. Strike.
แมกนัมสไตร์ครับนะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นมาริเดอร์กีสแมกนัมเอ่อ Boost Form ครับ โอเคถอดออกครับ อ่า ใส่ waist buckle ของเรเดอร์ ใส่ waist buckle ของแมกนัมนะ นี่คือ เอ๊ะ Boost นะครับ นี่คือ waist buckle ของ Boost นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนแฮนด์มอไซค์นะ แล้วก็ detail รอบๆก็จะเป็นสีแดงครับ เหมือนอารมณ์เหมือนท่อไอเสียของรถมอไซค์นะครับ อ่ะใส่กันเลยดีกว่านะ ภาพ ต่อไปครับ บิดคันเร่งทั้งหมดสองครั้งครับนะ
Boost. Ready? Fight!
โอเคครับต่อไปต่อไปนะเป็นท่าไม่ตายในการบิดเออคันเร่งทั้งหมดสองเอหนึ่งครั้งครับนะ
Boost. Strike.
Boost Strike นะต่อไปครับบิดสองครั้งนะครับ
Boost time. Boost. Grand strike.
Boost Grand Strike นะโอเคครับต่อไปก็จะเป็นเอ่อต่อไปเราจะเอาเอ่อ แบ็กดัมนะครับผมก็จะเอาเอ่อแบ็กดัมนะครับเอ่อเรสบัคเคิลมาใส่ลงไปครับนะ ปืบใส่ดีกว่า
Set.
ต่อไปครับ เอ่อหมุนแกตลิงหนึ่งครั้งแล้วก็กดปุ่มสีแดงครับแล้วก็ปิดเออคันเร่งของตัวแม็กนัมอีกสองครั้งครับนะ
Duel on. Get ready for Boost and Magnum. Ready? Fight!
โอเคครับต่อไปครับนะถ้าไม่ตาย
Magnum, Boost, Grand Victory.
Magnum Boost Grand Victory ครับต่อไปครับเป็น Revo On นะครับในการหมุน driver หนึ่งครั้งนะอย่างนี้ครับ เอ่อได้จะหมุนอย่างนี้
Revolve on.
โอเคครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเอ่อ Arm Hammer ครับ
Revolve on.
อ่า ใส่ Arm Hammer Raise Buckle ลงไปตรงนี้ครับหนึ่งอันนะครับนี่ครับใส่อย่างนี้ครับปึ๊บ
Set.
กดปุ่มครับ
Armed hammer. Ready. Fight.
โอเคครับต่อไปถ้าไม่ตาย
Hammer. Strike.
Hammer Strike ครับโอเคครับต่อไปก็ผมจะเอาชิ้นส่วนของแมกนัมไม่ก็ Boost มาใส่ตรงนี้กันนะผมจะลองใส่ของ Boost ก่อนนะครับเอ้แมกนัมก่อนนะครับเปิดใส่ลงไป
Set. Duel on.
Magnum. Armed hammer. Ready. Fight.
ต่อไปครับ Revolve On
Revolve on. Revolve on.
โอเคครับ ถ้าไม่ตายครับนะ
Magnum Hammer Victory.
Magnum Hammer Victory ครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ Boost นะครับ Boost กับ เอ่อ Arm Hammer ครับ อ่ะใส่ลงไปเลยป้าบ
Set. Duel on. Boost. Armed hammer. Ready. Fight.
โอเคครับ ต่อไปถ้าไม่ตาย
Boost. Hammer. Victory.
Boost Hammer Victory ครับ ต่อไปครับอีกสองครั้ง
Boost. Hammer. Victory. Boost time. Boost. Hammer. Grand victory.
Boost Hammer Grand Victory ครับ โอเคครับ ก็ลูกเล่นของ เอ่อ Kamen rider Geats Flash Belt ก็จะประมาณนี้นะ ก็ลูกเล่นก็ถือว่า เยอะนะครับสำหรับชิ้นส่วนสำหรับ เอ่อ เอา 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 Red Buckle เนี่ย มาเล่นได้อย่างอิสระนะ ก็ตอนนี้ Red Buckle ของ Geats ก็ออกมาแค่ประมาณสามชิ้นก็คือ เอ่อ เป็น Magnum นะครับ Boost แล้วก็ครับ Arm Hammer นะครับ ยังขาด เอ่อ ยังขาดของบัฟฟ้าอยู่ครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะชื่ออัพบัฟฟ้านะคือซอมบี้เวสบัคเคิลนะครับ กับของเอ่อไทคูนนะครับ แล้วก็ไรเดอร์อื่นๆนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าซาว อ่า ก็ตอนนี้ยังออกมาไม่ครบนะครับว่าเป็นจะเป็นเวอร์ชัน beta เนาะถ้าใครอยากเล่นครับลิงก์โหลดเล่นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลิงก์โหลดเนี่ยลิงก์เล่นนะครับ ก็จะให้ไว้ สำหรับลิงก์เล่นเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์เล่นให้ใต้ description เช่นเดิมนะ เครดิตคนทำก็เหมือนเดิมครับก็คือช่องเอ่อ CometComics เจ้าเก่าครับนะโอเคก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องของ CometComics ไว้ให้ใต้ description เช่นกันครับนะโอเคครับนะก็สำหรับคลิปนี้ครับขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับผมนะ Ready Fight.